วันนี้จะทำคลิปพูดเรื่องนะครับการท่องเที่ยวคาราวานในต่างประเทศเนี่ย ผมแนะนำนะครับเวลาท่องเที่ยวคาราวานต่างประเทศอย่ารอเพื่อนนะครับอย่ารอเพื่อนนี่อย่ารอเพื่อนคืออะไรนะครับคือถ้าชีวิตเราพร้อมนะครับเช่น คุณกับภรรยาของคุณพร้อมเนี่ยคุณมาเลยนะครับคุณมาเลยบางทีคุณก็อยากจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งไปก่อนนะครับชวนอีกครอบครัวหนึ่งไปพอสองครอบครัวมาจอยกันเนี่ยนะครับ เวลามันจะผูกพันกันแล้วคราวนี้เราว่างเขาไม่ว่างรอกันไปรอกันมาเนี่ยโอ้โหมันจะไม่ได้คำตอบสักทีส่วนตัวผมเองนะเพื่อนแท้ๆเลยนะครับเช่นเพื่อนมัธยมเพื่อนประถมเนี่ยหรือเพื่อนมหาวิทยาลัยเนี่ยนะไม่เคยรวมตัวกันได้ง่ายๆหรอกนะครับจะรวมทีกันทีนะครับ สมมุตินะ ตอนนี้ทุกคนแต่งงานแล้วมีลูกแล้วมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะตัดสินใจได้ง่ายๆเหมือนสมัยตอนเรียนหนังสือ นะฮะทุกคนมาเดี่ยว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 กันหมดเดี๋ยวนี้เหรอครับรวมกันแปดครอบครัวยากมากเลี้ยงรุ่นหรือจะไปทะเลร่วมกันแปดครอบครัวคุณลองคิดนะครับจะหาวันที่จะลงเวลาแปดครอบครัวพร้อมกันเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายเลย เช่นเดียวกับคาราวานในต่างประเทศนะครับถ้าคุณจะเอาเวลาของคุณกับภรรยาคุณจริงๆคุณกับภรรยาคุณเนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับพอพร้อมแล้วเนี่ยคุณก็ตัดสินใจ สมัครมาขับคาราวานไปเที่ยวกับบกได้เลยนะครับในต่างประเทศแต่พอคุณไปชวนเพื่อนอีกเพื่อนยังไม่ให้คำตอบยากมากที่จะเอาเวลาทั้งสองคน มารวมกันได้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวคาราวานมันก็เหมือนกับ มันไม่เหมือนทัวร์บินนะทัวร์บินเนี่ย นะครับเวลาทัวร์บินเนี่ยคุณสามารถจะบินได้ถึงอายุเจ็ดสิบก็บินได้แปดสิบก็บินได้แต่คาราวานเนี่ยมันมีแกป แกปของอายุและแกปของร่างกายนะครับคือช่วงประมาณสักห้าสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยโอเคจริงๆห้าสิบถึงหกสิบห้านี่โอเคสุดนะครับอย่างผมนี่ห้าสิบหกนะครับ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบโอเคได้อยู่บางคนดูแลร่างกายดีได้ถึงเจ็ดสิบห้ากว้างเลนส์มันกว้างนะครับไปได้ขับรถได้นะครับ แต่บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพอีกเราต้องอย่าลืมว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยสุขภาพจะตามมาสุขภาพจะตามมาพอขึ้นอายุเจ็ดสิบขึ้นเนี่ยนะครับหนึ่งจีนไม่ขับรถละใบขับขี่จีนออกไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ เวลาไปคาราวานต่างประเทศเนี่ยขับรถไกลในบางประเทศ นะฮะเพราะฉะนั้นอย่ารอเวลาถ้าคุณพร้อมนะครับเวลาช่วงนี้เป็นเวลาที่ห้าสิบกว่าๆเนี่ยคุณมาได้เลยนะครับคุณพร้อมหนึ่งเวลาพร้อมการเงินพร้อมรถพร้อมมาได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณรอประวิงเวลาไปเรื่อยๆจนอายุเยอะขึ้น มันมันไม่พร้อมง่ายๆแน่แต่ทัวร์บินเนี่ยนะครับทัวร์บินเนี่ยคุณสามารถไปได้ถึงอยู่ประมาณสักแปดสิบคุณก็บินได้เจ็ดสิบกว่าก็บินได้เพราะนั่งเครื่องบินไปแล้วก็รถบัสมารับแต่คาราวานไม่เหมือนกันต้องใช้ร่างกายพอสมควร นะฮะ ส่วนทริปการท่องเที่ยวนะครับผมแนะนำว่า คุณเลือกจากทริปง่ายๆก่อนนะครับเช่นคุณไปหลวงพระบางกับบก.ไปกัมพูชาหลวงพระบางกัมพูชาพวกนี้เส้นทางไม่ยากนะครับไปเมืองเฟืองวังเวียงเส้นทางก็ไม่ยากนะครับ ไปเวดานังฮอยอัน เส้นทางระดับ คือพูดง่ายๆมันต้องมีประถมหนึ่งประถมสองประถมสามประถมสี่ประถมห้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บางคนเลือกแบบไปไกลๆเลย อยากไปจีนอย่างเงี้ยอยากไปมองโกอย่างเงี้ยอยากไปทิเบต คือถ้าไม่เคยไปพื้นฐานมาเลยนะครับแล้วคุณก้าวเข้าไปตรงนั้นเลย มันก็มีคนทำได้ แต่บางคนก็อาจรู้สึกโอ้โหมันเหนื่อยไป คุณอย่าลืมนะ คุณทำได้ภรรยาคุณไหวไหมนะครับ ภรรยาคุณไหวคุณไหวหรือเปล่า เพื่อนที่คุณชวนมาไหวหรือเปล่านะครับ มันมันมีระดับเลเวลไปเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากจะเริ่มต้นคาราวานนะครับ ผมแนะนำนะครับ ลองเริ่มต้นทริปง่ายๆก่อนสั้น ๆนะครับทริปอย่างเงี้ยหลวงพระบางเมืองเฟืองวังเวียงนะครับ เวดานังฮอยอันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วค่อยๆก้าวขึ้นไปอ่ะก็เรียนเชิญนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับวิเชษคาราวานครับ คลิปนี้คุยแค่นี้ครับ